สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกๆท่านทุกๆคนครับ เอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามตัวเลขแนวทางเนาะรัฐบาลไทยได้อพี่น้องเด้อ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาพี่น้อง ให้เป็นแนวทางเท่านั้น สนับสนุนรัฐบาลไทยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ครับ เรามาติดตามแนวทางของเจ๊เหงียนกัน รอบที่ผ่านมา เพิ่นฝันได้คักๆพี่น้องเนาะ มีคนมากระซิบบอกครับ 141 แต่ว่าเพิ่นเอาไปลุ้นต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ แต่รัฐบาลไทย เพิ่นเสียดายหลายเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นก็มีโชค โชคตัวใด โชค 6 ล่างครับ ตัวเดียวให้วิ่ง 6 เพิ่นว่า เน้นล่างด้วยเนาะ เพิ่นก็ได้ 64 อยู่พี่น้องเนาะ 6446 นั่นแหละ เพราะว่า 6 หลักหน่วยเพิ่นว่าจั่งซั่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเน้น 6 หลักหน่วยงวดที่ผ่านมาเนาะ เพิ่นก็ได้อยู่ แล้วก็ 141 พี่น้อง โอ้ย เสียดายเนาะ เขาเจ้ามาบอก อันนี้เลขภูมิเพิ่นมาบอก ก็เพิ่นฝันดีดีพี่น้องเนาะ ก็สำหรับเจ๊เหงียนครับ งวดแรกก็ถือว่าผ่านเนาะ เลขวิ่ง 6 หลักหน่วยล่าง เน้นล่างเลย ก็เข้าเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮามาติดตามแนวทางรัฐบาลไทยนำกัน เพิ่นให้มาตั้งแต่ต่องวดพี่น้อง ฝันอีกแล้ว ฝันอีกแล้ว ปู่มาบอกอีกแล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นติดธุระพี่น้อง เพิ่นว่าไปมีธุระหลายมื้ออยู่ ก็เลยบ่ได้โทรสัมภาษณ์กันเนาะ เพิ่นเลยให้มาตั้งแต่ต่องวดพุ้นละ ว่าตัวนั้นตัวนี้เด้อ ตัวเลข แล้วก็ปู่มาให้ เพิ่นว่าเนาะ เฮามาติดตามรับชมรับฟังนำกันสำหรับเจ๊เหงียนครับผมนะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าให้วิ่ง 6 ล่างหลักหน่วยพร้อม ถ้าใครติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เอางวดนี้ตัวเดียวเหมือนกัน ถ้าใครติดตามล่างตัวเดียว วิ่งบอกหลักพร้อม เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าแม่นยำมากเลย หกหลักหน่วยเพิ่นฟันมาเลยล่างพร้อม ก็ถือว่าเข้าของเพิ่นอยู่ งวดนี้ฝันว่าปู่มาบอกตัวเดียวคือกันเนาะ แต่ว่าจะเป็นตัวใด รอติดตามไปพร้อมๆ กันเนาะ เบิ่งคลิปให้จบเด้อพี่น้องเด้อ ดูให้จบ ขอคนละไลค์และแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจกับทีมงานทางช่องครับ มหาเฮงเนาะ ทุกช่องทางนั่นแหละพี่น้อง มันเป็นจังซี่ <laughs> เพิ่นเว้าให้ฟัง สำหรับบนน่ะ มันมีเลขอยู่สี่ตัวเนาะ ให้พี่น้องฟังแล้วคิดไปหน้าไป เฮาขีดเป็นกากบาทตัดกันเนาะ เป็นเครื่องหมายบวก พี่น้องเพิ่นว่า บนเด้อพี่น้อง เพิ่นให้มาต่องวดก็คือมี 0 มี 1 มี 4 มี 7 จับเอาอยู่ในนี้พี่น้อง วินเอาอยู่ในนี้ เพิ่นว่า มี 0 มี 1 มี 4 มี 7 สำหรับบนเท่านั้น อยากได้สามตัวก็จับคู่เอาเนาะ สิเป็น 104 หรือว่า 107 จังซี่ก็ได้นะ สิเป็น 470 จังซี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าให้วินเอา แต่ว่าถ้าเลขเพิ่นจับให้มาคู่เดียวบนเท่านั้น ก็คือ 71 เพิ่นฝากไว้จั่งซั้น 71 ตัวเดียว ปู่มากระซิบบอกเพิ่นว่า สิแม่นบอกต่องวดตัวพี่น้อง อย่าลืมอย่าถิ่ม คือจั่ง 41 ปู่มากระซิบบอก 141 เพิ่นว่า เสียดายหลาย อย่าลืม ตอนนี้เพิ่นให้ตั้งแต่ต่องวดเลย หลังจากพุ้นละ แอดมินได้มาตั้งแต่ต่องวดเลย ได้แต่วันที่ 2 พุ้นละ แต่ว่าเพิ่งจะมาทำคลิปมื้อนี้เนาะ แต่ว่ากะยาวไปฮอดรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด็ดขาดเนาะ สำหรับ 71 เพิ่นให้มา เพิ่นเน้นบน ปู่มาบอกเพิ่นว่า ปู่ในความฝันเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ปู่ที่รักสมรักษาประจำเพิ่นน่ะ คือเคยมาบอกเพิ่นตลอด 421 กับปู่มาบอก 41 กับปู่มาบอกเพิ่นว่า ถือว่าอันนั้นอยู่ งวดนี้ 71 ปู่มาบอกครับ เพิ่นก็ได้ให้แอดมินน่ะ เอามาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ล่างตัวเดียว ให้มาแล้วครับ หลักเดียว ล่างตัวเดียว หน่วยล่างตัวเดียว ก็คือ 5 เอาติด 5 พี่น้อง หาหยังมาใส่ หลักหน่วยด้วย เพิ่นเน้นให้มาปานนั้น หลักหน่วยล่างคือ 5 ตัวเดียว ผู้ใดมีเลขมักในใจ หรือว่าชอบส่วนตัว โอ้ ถืกกับเลขฝันแม่ตัวนี้เนาะ ก็คือ 5 ตัวเดียว หลักหน่วย ทางนี้ทางนั้นเพิ่นก็เอามาให้ตัวเดียวคือกัน เพิ่นจับคู่ให้ตัวหนึ่งพี่น้องเนาะ ก็คือ 85 ชอบส่วนตัวของเจ๊เหงียนเด้อพี่น้องเด้อ ล่าง 85 เนาะ บน 71 ผู้ใดงบหน่อยอย่าพลาดเด็ดขาด และก็ห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาดสำหรับคลิปนี้ของเจ๊เหงียนครับ เพิ่นฝากต้อนให้ต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าถ้าฝันดี โค้งสุดท้ายหรือว่าปู่มาบอกกระซิบบอก ก็จะไล่รายงานแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งเนาะ อันนี้เพิ่นให้มาจังซี่พี่น้อง เอามาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC สู่คู่ทุกคนเนาะ ให้เป็นแนวทาง แคปหน้าจอ สำหรับใครอยากได้สามตัวก็พี่น้องก็ไปตัดวินเอาอยู่ในหั้นเด้อ จะเอา 1 017 071 สี่ก็ได้ หรือว่า 471 อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าสองตัวเพิ่นให้มาแล้วเนาะ นี่พี่น้อง เนาะ บน สองตัวเพิ่นให้มาแล้ว อยากจับตัวไหนใส่ก็ได้ อยากจับ 0 ใส่ก็ได้ อยากจับ 4 ใส่ 471 071 ก็ได้นะครับ เนาะ สำหรับล่างก็ให้มาหางเดียว แต่ว่าแอดมินกลับให้ซื่อๆ แต่ว่าเพิ่นเน้นก็คือ 5 หลักหน่วย ล่าง 5 หลักหน่วย ให้คู่เดียวมา 85 นะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอช่องนี้เนาะ เอา 7 เพิ่นให้มาบน เพราะว่าปู่มาเข้าฝันบอกเพิ่นว่า หรือเพิ่นไปหาลอตเตอรี่ละบุ เอา นี่คือแนวทางเจ๊เหงียนครับผม ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC หมดทุกคู่ทุกคน เอา เอาแคปหน้าจอกันได้ทุกช่องเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ สำหรับชุดต่องวดของเจ๊เหงียนมีประมาณเท่านี้เนาะ อยากได้สามตัวก็จับเอา อยากได้ศูนย์หลักร้อยก็ได้ อยากได้สี่หลักร้อยก็ได้ แต่ว่าเพิ่นจับให้มาก็คือ 71 แล้วก็ 85 ล่าง เอา ชัดเจนแล้วเนาะพี่น้อง โชคๆ มันๆ ร่ำๆ เรื่อยๆ สุขุสุขคนครับผม แคปหน้าจอครับ